รัฐบาลเตือนแม่บ้านคนว่างงานระวัง ห้า กลุ่มงานหลอกทำงานให้จ่ายมัดจำก่อน รองโฆษกรัฐบาลคารมย้ำเตือน ผู้ที่ต้องการทำงานเสริมหารายได้ โดยเฉพาะแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกระวังถูกมิจฉาชีพหลอกอย่าหลงเชื่อคำเชิญชวน ทำงานง่ายรายได้ดี วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายคารมพลพระกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำเตือนอย่าหลงเชื่อหลอกทำงานรายได้ดีโดยเฉพาะแม่บ้านที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลบุตรหลานตลอดวันและอยากทำงานเสริมหาเงินได้ง่ายสะดวกระวังถูกมิจฉาชีพหลอกเอาเงินมัดจำของท่านผ่านคำเชิญชวนทำงานที่บ้านได้ง่ายๆแถมรายได้ดีแต่ต้องเสียค่าสมัครก่อนทำงานซึ่งงานหลักๆที่มิจฉาชีพชอบอ้างมีดังนี้ หนึ่ง รับจ้างเขียนใบปลิวและเขียนรายงานลักษณะงานต้องเขียนให้ได้ห้าสิบแผ่นขึ้นไปถึงจะได้เงิน สอง แยกกระดุมลูกปัดลักษณะงานสีเดียวกันให้เอาไว้ในถุงเดียวกันค่าแรง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ บาท สาม พับกระดาษพับนกและดาวเน้นกลุ่มเป้าหมายที่ชอบงานแฮนด์เมด งานประดิษฐ์สามารถทำได้ทุกคนไม่จำกัด อายุมีการสอนขั้นตอนวิธีการทำงานให้ก่อนลงมือทำ สี่ ปัก cross stitch ลักษณะงานผู้รับงานต้องจ่ายค่าอุปกรณ์เป็นค่ามัดจำก่อนตามขนาดและลวดลายที่รับมาโดยเงินมัดจำจะคืนให้เมื่องานเสร็จและผ่านเรียบร้อยแล้ว ห้า ปักเฟรมมีค่าประกันงานจะได้คืนเมื่อทำครบร้านจะส่งงานให้ทำ ยี่สิบ รอบ หนึ่ง มัดจำอุปกรณ์ฟรีสมัครครั้งเดียวทำได้ตลอดไม่มีกำหนดวันส่งงาน นายคารมกล่าวว่าข้อสังเกตที่ใช้บ่อยมักอาจถูกหลอกได้แก่เสียค่าสมัครก่อนมัดจำก่อนงานเสร็จจะคืนเงินให้สมัครครั้งเดียวทำได้ตลอดไม่มีกำหนดวันส่งงานเป็นต้น ขอให้ผู้ที่ต้องการทำงานเสริมตรวจสอบรายละเอียดงานให้ครบถ้วนรวมถึงพิจารณาข้อเสนองานต้องสมเหตุสมผลไม่ง่ายจนเกินไปแหล่งประกาศงานจะต้องมีความน่าเชื่อถือขอให้ตรวจสอบสถานที่ประกาศงานว่ามีอยู่จริงหรือใช้แอปคัดกรองเบอร์โทรตรวจสอบเบื้องต้นเวลาต้องโทรคุยระวังถ้าขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือจ่ายเงินก่อนทำงานยิ่งต้องดูให้ดีเพราะอาจถูกหลอกโดยเอาข้อมูลของท่านไปหลอกผู้อื่นต่อ